ส่งกำลังใจบอยสมภพตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่สามเร่งรักษาขอโทษต้องเลื่อนงานออกไป ทำเอาแฟนๆตกอกตกใจอยู่ไม่น้อยเมื่อได้ทราบข่าวของศิลปินคุณภาพขวัญใจแฟนๆบอยสมภพหลังตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่สามโดยเจ้าตัวได้ออกมาประกาศผ่านทาง Instagram ส่วนตัวพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยโดยมีข้อความว่า ทุกคนครับตอนนี้บอยตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่สามและกำลังเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างดีและเร็วที่สุดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและแฟนเพลงไม่ต้องห่วงนะครับกำลังใจดีพร้อมสู้จะรีบรักษาทุกข์ให้หายและกลับมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังอีกแน่นอนส่วนเพลงใหม่และอัลบั้มใหม่คงต้องเลื่อนออกไปก่อนคงไม่ได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอแล้วยังไงก็ฟังกันในสตรีมมิ่งกันไปก่อนนะครับบอยขอโทษสำหรับบางงานที่บอยต้องขอยกเลิกด้วยนะครับขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับไว้พบกันนะครับบอยสมภพซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวได้โพสต์ออกไปก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเข้ามาส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากยังไงทีมข่าวบันเทิงดาราเดลี่ขอส่งกำลังใจให้กับหนุ่มบอยรักษาตัวให้หายไวๆอีกครั้ง